มาถึงเรื่องราวที่บอกได้ว่าเป็นข่าวลือรายวันนะครับของกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นตอนนี้ก็มีข่าวคราวว่าอาจจะเป็นโลรองต์ บลองที่มีโอกาสมากกว่าโชเซ มูรินโญ่ครับ โดยความเคลื่อนไหวของโชเซ มูรินโญ่นั้นตกเป็นข่าวอย่างหนักครับว่าเขานั้นจะกลายเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ครับแต่นี่คือโฉมหน้าของโลรองต์ บลองครับเป็นรายงานข่าวล่าสุดของเดอะซันสื่อในอังกฤษที่บอกว่าบลองนายใหญ่ของทีมเปแอสเชครับเคยเป็นอดีตนักเตะของทีมปิศาจแดงมีโอกาสจะเบียดมูรินโญ่เข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าบลองนั้นมีความกระตือรือร้นที่จะร่วมงานกับนักเตะชั้นนำของปิศาจแดงมากกว่าและทีมแมนยูก็กลัวว่ามูรินโญ่นั้นจะนำคนของตัวเองเข้ามาซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อทีมสตาฟโค้ชแล้วก็นักเตะในทีมครับขณะที่ย้อนกลับไปดูความเคลื่อนไหวของโชเซ่ มูรินโญ่ครับก็ถือว่าเป็นข่าวมาตลอดครับว่าจะกลายเป็นว่าที่กุนซือคนใหม่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อจากหลุยส์ฟานเกาหลังจบฤดูกาลนี้ถึงขั้นที่มีข่าวนะครับว่าตกลงเซ็นสัญญากันไปล่วงหน้าแล้วอีกด้วยแต่ว่าก็มีปัญหาอยู่นิดหน่อยครับเนื่องจากบอร์ดบริหารของทีมปิศาจแดงนั้นมีความกังวลนะครับเกี่ยวกับบทบาทของไรอันกิ๊กที่ทางทีมนั้นก็วางตัวไว้ว่าอาจจะเป็นอนาคตกุนซือของทีมซึ่งกังวลว่าถ้าเกิดมูรินโญ่เข้ามานั้นกิ๊กอาจต้องถูกเด้งออกไปก็ถือว่าเป็นผลกระทบที่ต้องพิจารณากันอย่างดีว่าใครนั้นจะมาเป็นนายใหญ่คนใหม่ของทีมปิศาจแดงครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวลือรายวันต่อเนื่องครับก็ถือว่าตอนนี้ค่อนข้างกระทบกับความเชื่อมั่นและก็ความสั่นคลอนอยู่พอสมควรกับการทำหน้าที่นายใหญ่ของทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดของหลุยส์ฟานเกาครับ